สวัสดีครับวันนี้แอดมิน world map for you นะครับ จะมาคอนเทนต์ในเรื่องของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ บวกหนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศในกลุ่ม บี นะครับ ซึ่งในส่วนของกลุ่ม บี นะครับ มีประเทศเบลเยียมนะครับ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ และก็รัสเซียนะครับ เริ่มต้นด้วยประเทศเบลเยียมก่อนครับ ในส่วนของเบลเยียมนะครับ เบลเยียมนั้นนะครับ ชื่อเต็มนะคือ Kingdom of Belgium นะครับ ราชอาณาจักรเบลเยียมนะครับ พื้นที่นะครับมี สามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรนะครับ อยู่ทางตอนเหนือของยุโรปนะครับ แล้วก็มีชายแดนนะครับ ติดกับเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ทางตะวันออกนะครับ ติดต่อกับเยอรมนีแล้วก็ลักเซมเบิร์กนะครับ ทางตอนใต้และตะวันตกติดกับฝรั่งเศสนะครับ เบลเยียมนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรหลากหลายเชื้อชาตินะครับ แล้วก็เบลเยียมเนี่ยก็มีภาษาหลักสามภาษานะครับ ก็คือภาษาดัชนะครับ ภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันนะครับ ซึ่งในบรรดาภาษาเหล่านี้ก็แยกตามประชากรที่พูดภาษาได้นะครับ ทั้งสามเขตนะครับ ก็คือเขตที่เป็นฟาร์มนะครับ ก็คือฝรั่งเศสนะครับ และเยอรมันนะครับ แล้วก็แฟนเดอร์นะครับ เวเทเนีย แล้วก็วาลเนียนะครับ สามเขตนี้นะครับ ก็คือพูดที่ทั้งฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็ดัชนะครับ สามเขตก็ตามภาษาเลยนะครับ เป็นประชากร สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ ศาสนานะครับ ส่วนใหญ่นะครับคริสต์โรมันคาทอลิก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในการอื่นๆอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโปรเตสแตนต์นะครับ ในส่วนนี้การปกครองนะครับ เนื่องจากว่าเบลเยียมนี่มีมีการพูดหลายภาษา สามภาษาที่ผมบอกนะครับ ก็มีการปกครองในส่วนของตามภูมิภาค สามภูมิภาคที่ผมบอกนะครับ เป็นรัฐบาลสหพันธรัฐนะครับ แต่เบลเยียมนั้นนะครับ ปกครองแบบราชาธิปไตยก็คือรัฐสภา รัฐธรรมนูญนะครับ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ก็มีรัฐนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาลกลางในการปกครองประเทศนั่นเองนะครับ ส่วนรัฐบาลท้องถิ่นก็แบ่งตามภาษานะครับ เขตที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ เมืองหลวงครับ เมืองหลวงกรุงบรัสเซลส์นะครับ อันนี้คร่าวๆของเบลเยียมนะครับ ต่อไปครับประเทศเดนมาร์ก ราชอาณาจักรเดนมาร์กนะครับ Kingdom of Denmark นะครับ ในส่วนของเดนมาร์กนะครับ พื้นที่นะครับ สี่หมื่ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตรนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ทางตอนเหนือของยุโรปนะครับ เป็นประเทศที่อยู่ติดกับเยอรมนีนะครับ ทางตอนใต้นะครับ แล้วก็มีเกาะมากมายนะครับ ในส่วนของเดนมาร์กนะครับ เป็นภูมิภาคเหนือทางตอนเหนือของยุโรปนะครับ เป็นหนึ่งในกลุ่มไวกิ้งนะครับ ถ้าประชากรเนี่ยนะครับ ชาวเดนนะครับในอดีตนะครับ ประชากรเดนมาร์กเนี่ยก็ประมาณ ห้า ห้าจุดแปด ล้านคนนะครับ เกือบเกือบหกล้านแล้วนะครับ อ่า ก็มีเชื้อชาติเดนมาร์กส่วนใหญ่นะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เชื้อชาติอื่นๆนะครับ ทั้งเยอรมัน ทั้งสวีเดนอะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็อื่นๆในอพยพมานะครับ เดนมาร์กเนี่ยก็พรมแดนก็ถ้าติดจริงๆก็มีแค่เยอรมันอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็มีเกาะอาจจะติดกับสวีเดนหรือนอร์เวย์บางส่วน ถ้าเกิดว่าเป็นเกาะนะครับ แต่จริงๆแล้วเดนมาร์กก็มีพื้นที่ที่เป็นครอบครองอย่างไอซ์แลนด์แล้วก็กรีนแลนด์ด้วยนะครับ อันนั้นก็ว่าไปนะครับ ในส่วนของเดนมาร์กครับปกครองนะครับ แบบประชาธิปไตยนะครับ รัฐสภานะครับ มีกษัตริย์เป็นประมุขนะครับ แล้วก็ศาสนานะครับอของเดนมาร์กเนี่ยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Church of Denmark นะครับ นิกายของคริสเตียนนะครับ แล้วก็แล้วก็นิกายอื่นๆอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมุสลิม สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นิกายศาสนาอื่นๆอีกประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รัฐบาลเดนมาร์กนะครับ ก็มีรัฐบาลกลางนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นจังหวัดแล้วก็เมืองต่างๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ เป็นเมืองหลวง ต่อไปครับ ประเทศแห่งดินแดนทะเลสาบนับพันนะครับ ก็คือสาธารณรัฐฟินแลนด์นะครับ Republic of Finland นะครับ ฟินแลนด์อยู่ทางตอนเหนือของยุโรปนะครับ ติดกับสวีเดนนะครับ แล้วก็ในส่วนของรัสเซียนะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ตอนเหนือสุดเนี่ยติดกับทางด้านของนอร์เวย์ด้วยนะครับ ฟินแลนด์นะฮะก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่ สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรนะครับ ประชากรโดยประมาณก็ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวฟินแลนด์นะครับ Finnish นะครับ แล้วก็อาจจะมีสวีเดนอยู่ด้วยนะครับ คือ Swedish นะครับ ก็ประชากรก็ตามภาษาราชการก็มีทั้งฟินแลนด์กับ Finnish แล้วก็ Swedish ด้วยนะครับ ศาสนานะครับ ศาสนานิกายโรมัน ลูเทอรันนะครับ ศาสนาคริสต์ลูเทอรัน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกายอื่นๆของคริสเตียนประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ศาสนาอื่นๆอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของฟินแลนด์นะครับ เป็นประเทศที่มีทะเลสาบมากมากเลยนะครับ แล้วก็เมืองแบ่งเขตการปกครองก็เป็นประมาณ สิบเก้า เขตนะครับ เป็นจังหวัดเป็นเมืองนะครับ เมืองหลวงกับกรุงเฮลซิงกินะครับ เฮลซิงกินะครับ การปกครองนะครับ การปกครองประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะครับ แล้วก็มีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟินแลนด์นะครับ มีพื้นที่นะครับติดกับรัสเซียนะครับที่เราจะพูดต่อไปด้วยนะครับ ต่อไปครับสหพันธรัฐรัสเซียนะครับ รัสเซียนั้นนะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ มีพื้นที่มากที่สุดเลยนะครับของโลกนะครับ ก็มีพื้นที่ ในส่วนของที่เป็นรัสเซียนะครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน สองร้อยสี่สิบหก ตารางกิโลเมตรนะครับ โอ้พื้นที่ใหญ่มากนะครับ อาณาเขตของรัสเซียมีทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับ ติดต่อกับประเทศไหนบ้างเนี่ย พื้นที่ น่าจะประมาณ สิบห้า ประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับรัสเซียนะครับ ทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับ รัสเซียนะครับ ประชากรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวรัสเซียประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นชาว อดีตยุโซเวียตอย่างพวก พวกยูเครน พวก ชนกลุ่มน้อยอย่างตาต้าอะไรแบบนี้นะครับ เชชเนียอะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นพื้นที่คาซักบ้างนะครับ บางส่วนนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเชื้อชาตินะครับ ประชากรของรัสเซียนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ก็มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้าน คนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคนนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ศาสนานะครับ ส่วนใหญ่ ศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ศาสนา คริสต์นิกายอื่นๆนะครับ อิสลาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ไม่มีศาสนา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศาสนาอื่นๆอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รัสเซียนะครับปกครองแบบสาธารณรัฐนะครับ แบ่งเป็นสหพันธรัฐนะครับ รัฐต่างๆนะครับ ก็เป็นรัสเซียสหพันธรัฐรัสเซียนั่นเองนะครับ ปกครองแบบสาธารณรัฐมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับ มีก็วลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้เป็นประธานาธิบดีมาหลายสมัยแล้วนะครับ ในส่วนของ การปกเกี่ยวเขตการปกครองก็เป็นแบบรัฐนะครับแบบแคว้นนะครับรัฐบาลกลางรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ มีเมืองหลวงนะครับก็กรุงมอสโกนะครับ ส่วนภาษาที่ใช้ราชการคือภาษารัสเซียนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของประเทศรัสเซียนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม บี นะครับแนะนำ คร่าวๆนะครับสำหรับประเทศ ที่อยู่ในกลุ่ม บี ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบบวกหนึ่งนะครับ